ลูกค้าต่อแถวยาวมา
เอ
กอืม
อ อื ม เป็นซูชินะ
อืม
กูภูมิใจแบบเป็นเจ้าของร้าน
อร่อย โอ้ ดูด ฟินมาก ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ Channel จ้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่สายใต้เซ็นเตอร์นะคะ หรือว่าตลาดสายใต้ของเรานั่นเอง วันนี้ชีเน่นะคะ นัดกับหนูรี่ไว้จะมากินทะเลดองยายเกี้ยงจ้า ทุกคนมาสายใต้ต้องมากินร้านนี้ ซึ่งหนูรี่นางมารีวิวไว้แล้ว แล้วก็ชีเน่ยังไม่เคยมารีวิวเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหนูรี่อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะเดินไปหานางกันเนาะ ก่อนเข้าตลาดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะต้องนี่ แอลกอฮอล์ล้างมือลึบล้างมือให้เรียบร้อย อ้าวทุกคน มารอนานแล้วเหรอ
สักพักแล้วค่ะแม่
สักพักเหรอ ฉันฟังว่าฉันเห็นแกเดินผ่านฉันเมื่อกี้เองนะ เดี๋ยวนี้เรามาทำอะไรที่นี่
วันนี้มาตลาดนี้แบบจุดหลักจุดเด่นที่หนูรีต้องมาทุกครั้งเลยก็ต้องมากินมะม่วงเบาจ้า
เออ มะม่วงเบาร้านนี้
ทะเลดองยายเกลี้ยง แล้วก็จะมีร้าน
ทะเลดองยายเกี้ยงนะคะ
ป้ากบด้วยแต่ป้ากบไม่เปิด
เดี๋ยววันหลังจะมาที่ประกบทุกคนค่ะ ตอนนี้คือไมค์หนูหลีก็หมด ไมค์ชีเน่ก็คือหมด วันนี้ก็เลยจะไม่มีไมค์ในการที่จะถ่ายทำนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วกล้องก็คือหมด ตอนนี้เราใช้มือถือ
ใช่แล้วก็จะพูดเสียงดังหน่อย
อืม ซึ่งร้านทะเลดองยายเกี้ยงเนี่ยทุกคน
อุ้ยจะบอกว่า
จอดรถก็คือถึงเลยนะมามุมนี้
ถึงเลย แล้วข้างๆก็จะเป็นร้านยำยี่สิบที่มาเปิดใหม่ด้วย
โอ้ร้าน ร้านยำยี่สิบก็น่าลองเนาะ เดี๋ยวต้องตีสนิทกับเจ้าของร้านก่อน สวัสดีค่ะอ่ะถือว่าตีสนิทกันแล้วนะคะ
เอาแล้ววันอื่นมาจากไหนแม่ มาจากสุพรรณ
มะม่วงเยอะมาก มีกระท้อนด้วย โห ปังมาก ร้านยาวมากที่เยอะมาก อันนี้มะม่วงร้านเด็ด ยายหนูลีเอาไปออกเวิร์กพอยต์มาแล้วนะคะ ร้านนี้นะทุกคนค่ะ มาสายใต้ก็คือ ลงมาซื้อมะม่วงเบาได้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อ่ะแม่ค้า
ชื่อร้านสถานีมะม่วงเบานะคะ
หมดเวลาค่ะ
กินทุกครั้งที่มามะม่วงเบามะม่วงเบา
ตอแหลไหมสบตาก่อนตอแหลไหม
เอาจริงฉันมาซื้อแล้วมากินทุกวันเลย
จริง หลังจากที่ชิมมะม่วงเมื่อกี้นะคะเดินมาอีกประมาณห้าเก้านะคะ
เออ
ก็ถึงแล้วนี่เลย ร้านทะเลดองยายเกี้ยงสายใต้ใหม่ มาทีไรก็ต้องกิน เดี๋ยวเราไป ว้าย ว้าย
กันไม่ให้แม่เข้า
อ๋อเขากั้นเหรอเขาไม่ให้กินข้าวเหรอ
เพื่อความสะอาด
เมนูร้านทะเลดองสูตรคุณยายเกลี้ยง มีกุ้งเหมือนเดิม มีปูม้า
เสื้อขาว
มีถั่วมันกุ้งนะรสมาก
นั่นแหละ
อุ้ยน่ากิน อุ้ยทะเลดองน่ากินมากทุกคนดูดิ อืม
จังปู
แบบยั่วมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมูฟเข้าไปนะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่นางมีหอยแครงดองแล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอ ก็มึงไปรีวิวให้แซลมอนกับกุ้งดองเกาหลีร้านหนึ่งเขาดังมากจนเขารวยเละแล้วตอนเนี้ยใครอยากให้นางรีวิวนางรีวิวปังทุกร้านนะทุกคน
เออเออมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
โอ้โห กุ้งนี่คือแบบสวยมากทุกคนต้องทำแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
สวยเนาะนี่นะ ต้องเรียงแบบนี้นะคะได้ข่าวจะแต่งงานแล้วเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวนี่นะคะ ทุกคนต่อไปร้านก็จะปิดแล้วนะคะ เพราะว่าจะแต่งงานแล้วนะคะ
ผิด
ไม่ปิดอ๋อแต่งงานแล้วก็คือยังมาขายเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มาทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งดองซีอิ๊วโรยงาแบบนี้นะคะ ทุกคนดูน่ากินมาก แล้วก็อันนี้เป็น ปูม้าค่ะ ปูม้าดองเกาหลีค่ะ ฉ่ำๆแบบนี้เลยสำหรับคนที่ชอบกินหัวกุ้งนะคะ ทุกคนก็นี่เขาก็จะมีหัวกุ้งด้วยนะคะ เนี่ยดองแบบฉ่ำๆทางด้านนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลานะจ๊ะอืมด้านนี้เป็นกั้งจ้ะทุกคนค่ะ กั้งดองน้ำปลาจ้าอุ้ยน่ากินมากทุกคนอยากกินแล้วเนี่ย ปูไข่ดองซีอิ๊วจ้า อืม ว้าวทุกคนดูน้ำจิ้มดิ อืม
อันนี้แบบซีฟู้ดธรรมดาเนาะ
ใช่อันนี้เป็นแบบซีฟู้ดธรรมดานะคะอันนี้เป็นแบบน้ำปลาร้านะคะลงไปเลยจ้า โอ้ยั่วมากบอกเลยไอซี่กินยั่วจ้าทางด้านนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะที่เตรียมรองรับลูกค้านะคะเพราะว่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะลูกค้าจะเยอะมากเลยทุกคนค่ะ ที่ร้านมีโต๊ะให้นั่งหลายโต๊ะนะทุกคนแต่ว่าบางทีอ่ะมาแล้วก็เต็มนะคะอ่ะเลิศฮิตหุยนี่สิ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะไหนๆก็มาช่องชีเน่นะคะก็อย่าลืมนะคะแฟนคลับชีเน่เข้าไปฟังเพลงใหม่ของหนูรีนะคะชื่อเพลง
เพลงอะไร
หิดหุ้ยนะคะหนูรีเลยค่ะเป็นเพลงใต้สากลแห่งแรกของโลกเลยนี่เมนูเขาแม่
แกจะกินอะไรดีอ่ะแต่ฉัน
มีเมนูใหม่ด้วยนะวันนี้ปลาหมึกดองซีอิ๊ว
เมนูใหม่ร้านยายเกี้ยงถ่ายก่อนหนูรี่นะคะอ่ะเอาปลาหมึกดองซีอิ๊วหนึ่งเรามาสองคนกุ้งแช่น้ำปลาตัวกี่บาทคะ
เออได้หัวข้อแล้ว
เจ็ดบาทจ้ะ
เอาสองตัว
นั่งกินที่ร้านจะขายเป็นเซตเลย
ขายเป็นเซตเหรอสองตัวไม่ได้เหรอคืองบน้อยมากเลยจริงๆช่วงนี้ถ้างั้นก็เอากุ้งดองซีอิ๊วหนึ่ง
อ่าเป็นเซต
ปูไข่ดองหนึ่งตัวขายไหม
ใช่ครับ
อ่ะปูไข่ดองหนึ่งตัวอุ้ยเขามีข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวมีสาหร่ายห่อไหม
ใช่มีข้าวญี่ปุ่นมีสาหร่ายแล้วก็มีมิโซะซุปมิโซะซุป
มิโซะซุปงั้นเอาหอยแครงดองน้ำปลามาหนึ่งกระปุกแล้วกันเนาะอยากลองกินหัวกุ้งอ่ะตักละยี่สิบหนึ่งตักได้ไหม
อ่า
ได้จ้ะ
พอตับคุณคูณพอตับคุณคูณ
สั่งแค่นี้เดี๋ยวเรารอกันนะคะทุกคนแล้วก็ดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขานะไม่มีใครเคยลองเลย
ว้าวทุกคนค่ะ นี่เมนูแรกของโลกไหมเนี่ยโอ๊ย <laughs> หน้าเก่งหมดแล้วว่า
มาแล้ว
ออกแล้วจ้า
ซึ่ง
ว้าว แกแล้วมันรสชาติจะเป็นยังไงอ่ะไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยกินเลยนะหมึกดองน้ำปลาเคยกินแต่กุ้งกับปู
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
หอยแครงดองแล้วก็มีที่แกะหอยแครงให้ด้วย
เอาต้องแกะเองเหรอ
ใช่ไม่งั้นถ้าเกิดว่าดองกับมันมันก็เค็ม
อ๋อมันจะเค็มไปใช่ไหมเทลงมาเลยจ้า
มากเลยแม่
หอยขาวมาก นี่เขาใช้ไฮเตอร์ล้างหรือเปล่านี่ ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีเมนูอาหารอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะที่เราสั่งกัน มีเมนูอะไรบ้างต้องให้หนูรี
ใช่
present บ้างอะไรทีนี้
อ่ะได้
อ่ามาเลยค่ะทุกคน
นี่เลยค่ะทุกคนเป็น กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะจ๊ะแล้วก็นี่เมนูใหม่ของเขาเลยเป็นหมึกดองซีอิ๊วซึ่งไม่มีใครเคยกินมาก่อนเลยหอยแครงดองน้ำปลาหอยขาวมากมิโซะซุป
โอ้ นี่ ซุป
มิโซะซุปกับข้าวเปล่านะคะ
อ๋อซึ่งเขาห้ามมากินกับนี้ใช่ป่ะ
ใช่ห่อกุ้งแล้วก็กินอร่อยืเป็นปูไข่ดอง
อ ม ปูไข่ดองค่ะทุกคนค่ะ
ดองซีอิ๊วเกาหลีด้วย
อืม
หัวกุ้งที่แม่อยากกิน
หัวกุ้งที่ชิเน่ชอบกินแต่ไม่รู้ว่า หัวกุ้งแบบเนี้ยที่แบบมันไม่สุกอะมันจะรสชาติเป็นยังไง
เออเพราะปกตินางอาจจะกินแบบสุกน้ำจิ้มก็มีสองแบบแบบซีฟู้ดธรรมดาแล้วก็แบบ
อืม ไป เออนี่น้ำจิ้ม ตัวนี้เป็นแบบ
ปลาร้า
แล้วก็ด้านนี้เป็นแบบซีฟู้ดเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเด้อ
ซีฟู้ด มา
อุ๊ยแกอยากอยากลองอย่างนี้ก่อนเลยอ่ะ นี่อยากลองกินแบบนี้ทุกคนค่ะ
อ่ะ
นี่ อ่าข้าวมาลงไปให้หนูรีหยิบกุ้งให้ กระเทยนะคะ
อ่า
ทุกคนได้อยู่อ่ะสรุปไม่เอาออกกันใช่เหรอจากนั้นก็ราดซีฟู้ดนะคะ
แล้วก็หย่อนใส่ในมิโซะซุป
อู้ไม่ใช่ แล้วก็เข้าปากค่ะทุกคน
ระวังมันละลาย
อืม
อื มเป็นซูชินะ
อืม
กูภูมิใจแบบเป็นเจ้าของร้าน
อร่อย แต่จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าสาหร่ายมันหนาคนนิดหน่อยจะอร่อยมาก
อร่อยอร่อย ก็ใส่สองแผ่นดิแม่
อร่อย อร่อยจริงมันเข้ามันเข้ากันอ่ะ
ใช่
เข้าข้าว
น้ำจิ้มปลาร้า
อืมที่มีสองแบบ แบบปลาร้าแล้วก็แบบไม่ปลาร้า เป็นไงฉ่ำเนาะมาหยิบให้ฉันบ้างฉันจะได้มือไม่เปิด
รส อืมเหมือนเดิม
น้ำจิ้มต้องลงที่ข้าวนะจริงๆแล้วอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหก
มันจะได้มีแบบ
อื
how to ในการกิน
ม สาหร่ายจะกรอบแล้วก็ข้าวเขาจะนุ่มๆเหนียวๆส่วนกุ้งดองเนี่ยจะออกหวานๆเค็มๆนิดๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเนาะ อืม
เส้นยังไม่พอต้องสองเส้นเลย
มันก็แปลกๆเหมือนอะไรเหมือนกันนะ
ไม่เคยกินเนาะ
อะไรนูนุ่มๆอ่ะ
มันน่าจะกรุบไม่น่าจะนุ่ม
กรุบนะ
เหมือนเรากินปลาหมึกซาซิมิปะ
เหมือนปลาหมึกดองอย่างนั้นปะวะ เป็นไง อันนี้แกก็ยังไม่เคยกินใช่ไหม
อร่อยเนาะ
เป็นไงบ้าง
กรุบกรุบอร่อยมาก
นี่ทุกคนเอาข้าวลงไปแล้วนะ
ชิมดูอร่อย
แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
แต่น้ำดองจะมีความเค็มกว่าน้ำอื่น
เหรอ
อืม
อืมเพราะว่ามันอยู่นานไง
อืม
เอาแบบปลาร้านะคะ ราด ยัวยัวจ้าทำไมยัวยัวไอซี่ตลอดเลยนะคิดถึงนางเนาะ
อืม
ต้องไปเที่ยวกาญจนบุรี
บ้านใหญ่เบิ่มเทิม
อารมณ์จะไม่ให้หมึกกรอบเหนียวเหนียวหนึบหนึบเหมือนกินอะไรเนี่ย
กินหมึกนั่นแหละ จะให้แม่ลองหอยแครง
อืม ต้องใช้อันนี้เลยทุกคนอ่าหอยแครงนะคะต้องใส่อย่างนี้เหรอแล้วก็บีบเหรอ
ขาวมาก เออ
ว้าวอืมมืออาจจะเปิดนิดนึงนะคะ
เออ เป็นเป็นเยลลี่เลย
ดูดเลยได้ปะ
ดูดเลย วุบ ทำไม่ออกเหรอ ต้องแม่ต้องวุบ
ทุกคน ตอนเด็กๆอ่ะกล่องฉันอ่ะจะมีน้ำดองอย่างเงี้ยเค็มๆหวานๆแล้วเขาจะเก็บหอยขาวหอยตลับอ่ะที่แกกินในชาบูอ่ะมาดองแล้วรสชาติจะเป็นอย่างนี้เลยคิดถึงกล่องจังเลยทุกคนเอาจริงๆนะไม่เคยกินหอยแครงดองแบบนี้นะที่นี่ก็คือที่แรกก็เลยไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนหัวกุ้ง
อืม เออหวานอ่ะ เออ
หัวกุ้งนี่คือต้องแกะไหมอ่ะ
กินสดๆเลยเหรอ
มาดูหัวกุ้งกันแป้งอืม นี่ค่ะ อืม หัวกุ้งก็ได้อารมณ์แบบว่าก็ได้อารมณ์เหมือนหัวกุ้งแหละมันมัน
มันปะ
แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบจะบอกว่ามันจะเหมือนคาวๆหน่อยๆแต่คนชอบเขาก็บอกเนี่ยมันคือหัวกุ้งรสชาติกลิ่นหัวกุ้งอืมมา
อืม ต้องเป็นแบบนี้
อ
อุ้ยื
มดูไข่ดิ
อันนี้ขอจิ้มลงเลย
นี่ จิ้มลงน้ำจิ้มนะคะ
ใช่
ไป
อุ้ยแดงมากเลยวันนี้
แดงอ่ะลูกทุกวันไม่แดงเหรอ
ไม่รู้วันนี้แดงพิเศษ
เลิศมาก อืมซีฟู้ดก่อนนะคะลงไปเลยจ้า
รู้สึกว่าเนื้อน้อยแต่ว่าไข่แน่น
อ๋อเนื้อน้อยไข่แน่นอืม
อืม
ปลาร้ามา นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก
เออ
มันไม่เค็มมันไม่หวานเกิน
ดองเออไม่เค็มไม่หวานเกินดองกำลังดี
พอดีที่ว่าหนูรีบอกว่าเนื้อน้อยไข่แน่นอ่ะคือปูอ่ะมันไม่ได้แน่นเกินแต่ว่าไข่อ่ะแน่นมากอืม
เออ แล้วน้ำดองคลุกข้าวอร่อย
ฉันติดใจกุ้งมากเลยอ่ะ
เออกินกับสาหร่ายอร่อยมาก
กุ้งคุณรสกุ้งตัวละเจ็ดบาท อืม แนะนำเลยนะมาต้องกินนะ แบบนี้เลยนะ
เออ
หั่นกุ้งนิดนึงเพราะความเป็นเธอมา
เป็นปากเป็นคำมากแม่
<laughs>
ตายตอนจบพี่ดอก เสียบ นอนก็ดองดี
นะ
อืม
อืม
อืม ไหนมาเกี่ยกระดองดู
อืม โอ้โห ใส่ข้าวเข้าไปด้วย
นี่แล้วก็แควกแควก
แควกแควกภาษาใต้แปลว่า
แควกไปว่าดิแกะแงะนี้
อ๋อ โอ้ ดูด
อืม
ฟินมาก ว้าว อืม ฟิน ทุกคนค่ะถ้าสมมติว่ามันมันคล่องคอแล้วก็เขาก็จะมีนี่เนาะซุป แกรู้ใช่ไหมฉันชอบกินมากเลยไอ้ซุปเนี่ย
รู้
คิดถึงเกาหลีคิดถึงอาป้าจูมาจังเลยแล้วก็คิดถึงขนมปลาไส้ถั่วแดงอ่ะที่เราไปแล้วป้าเขินๆอ่ะจำได้ไหมเอออร่อยอร่อยกว่าที่ถนนเลยที่แกไปรีวิวอ่ะ
อ๋อ ที่อยู่ตรงข้ามที่พักเราอ่ะ
ตรงข้ามร้านป้าทุกคนค่ะเดี๋ยวชีเน่แล้วก็หนูรีนะคะก็จะกินก่อนแล้วก็ให้น้องแป้งได้กินด้วยเจอกันท้ายคลิปนะคะหลังจากกินเสร็จนะคะทุกคนไปกินก่อน
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออหมดทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นหัวกุ้งมันยังไม่ค่อยชอบอ่ะทุกคน
เออเออเราไม่ชอบแต่คนอื่นอาจจะชอบ
อืมก็แล้วแต่คนว่าใครจะชอบไม่ชอบให้ที่สุดนะสำหรับชีเน่นะเชฟชอบกุ้ง
กุ้งใช่ร้านเนี้ยหนูดีอะชอบกุ้งที่สุด
ไม่ชอบเหมือนกันเลยเหรอ กุ้งแล้วก็ลองมาปู
ใช่กุ้งปูแล้วน้ำจิ้มเขา
อืม เราไม่ได้กินปูม้าวันเนี้ย
ไม่ชอบชอบปูไข่ดอง
เหรอแต่ว่าที่สุดก็คือกุ้งแนะนำให้กินกับสาหร่ายนะคะทุกคนแล้วก็ข้าว
อืม ใช่ ข้าวใช่แล้วจ้า
อืมถ้าใครอยากมากินต้องมาที่ไหน
มาที่ตลาดสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์
อืม
อยู่ติดกับลานจอดรถเลยฝั่งทางเข้าเลยทุกคนฝั่งฝั่งเดียวกับสายใต้
อืม เขาเรียกว่าฝั่งอาหารร้านริมสุด
เออฝั่งอาหารร้านริมสุด
แถวยาวๆเดินมาคือเจอเลยคนมุงเยอะ
ใช่ค่ะติดกับร้านยำยี่สิบเลยสั่งกินบ้านสั่งทานนี่ได้หมดเลย
ๆอืมของคาวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ของหวานไปเดินตลาดกันค่ะทุกคน
เออหลาดตลาดเนี้ยของกินเยอะ
อืมแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเดินเล่นตลาดก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กินมาแล้วค่ะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
แต่ละ
ร้อยหกสิบ สิบห้า สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบห้ารวมเป็น
ไม่ใช่กับ แต่ต้องแย่งชิง คนที่อยากกิน เริ่มเขินฉันมีแกมลีอ่ะ อย่ามันนักเลยไอ้ไข่นุ้ยฉันมีใจให้แค่พี่ปุ้ยฉันก็เป็นแค่แค่ใบไม้เท่านั้น ฝากด้วยนะคะฝากซิงเกิลด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ว้า
อ๋อ